Layer น้ำหอมเองกันจาก Oriental Princess
มาวันนี้คืออยากจะเป็นคนแบบไหนก็สามารถเลือกเองได้ ถ้าวันนี้อยากเป็นคนแบบอ่อนโยนน่าเอ็นดูก็ต้องฉีดเบอร์ 4 เบอร์ 3 เบอร์ 1 ของ Oriental Princess นะทุกคนผสมทับกันลงไปเลยหรือถ้าอีกวันอยากเปลี่ยนสไตล์เป็นคนเรียบหรูก็ต้องฉีดเบอร์ 2 เบอร์ 1 เบอร์ 5 จ้ะ แต่วันนี้ดูจากธีมชุดก็คือจะมีความเสื้อขาวชลงฉลุมุกเมิกอะไรใจก็ขอเป็นคนอ่อนโยนน่าเอ็นดูละกัน เราจะฉีดทับเข้าไปเลยใน 1 จุดนะทุกคน อันนี้กลิ่นแรกเบอร์ 4 Limited ด้วยนะจ๊ะ กลิ่นจะมีความแบบ citrus citrus นิดนึง ตามด้วยกลิ่นที่ 3 กลิ่นนี้จะมีความเมลอนร่วมกับแอปเปิลเขียว ฟรึบฉีดลงไปเลยหอมมากทุกคน ชอบกลิ่นนี้มากเลยอะกลิ่นมันมีความแบบหวานๆนะทุกคน สุดท้ายเราจะมา finish ความเป็นคนอ่อนโยนน่าเอ็นดูด้วยเบอร์ 1 กลิ่นนี้จะมีความแบบ red apple เลมอนเลมอนฟลึบไปเลยใน 1 จุด อุ้ยทุกคนรวมๆแล้วแบบละมุนมากมีความแบบอ่อนโยน หวานหวานเรียบร้อยน่าเอ็นดูเลิศอะลองไปทำตามกันดูนะฟริง